What a magnificent symphony. Thank you very much.
เป็นรถที่เรียกว่ามีความพิเศษมาก เพราะว่ามีผลิตเพียงแค่ 10 คันทั่วโลกนะฮะ STO ไม่ใช่คันเดียวครับ 2 คัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar ครับนะผมภาพงานที่เรากำลังมาเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เรียกว่า ใหญ่ไหม เป็นปีแรกอันนี้เราต้องลุ้นนะแต่ว่าสถานที่เนี่ย โคตรสวยนะครับอยู่ที่ JW Marriott นะฮะที่ ไมอามี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ รอบๆมันเลยดีกว่านะฮะเรียกว่าเป็น โอ้โหบรรยากาศโคตรดี ได้มาอยู่นี้ How do you like the atmosphere so far?
It's beautiful. It's really peaceful too.
เงียบเลยฮะเพราะว่างานแม่ง เริ่มไปประมาณชั่วโมงกว่าแล้วมาช้า <laughs> เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าครับผมดูบรรยากาศภายในกันนะฮะด้านนู้นนะครับมี Bugatti นะฮะไฮเปอร์คาร์เยอะเหลือเกินนะฮะมีผมเห็นนะฮะมี Koenigsegg ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ฮะก็ยังมีไฮเปอร์คาร์อื่นนะฮะด้วยไกลนั่นผมเห็นนะฮะดาเฟอร์รี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูทุกคันเลยฮะ บอกแล้วว่าโซนนี้เป็นโซนที่ เรียกว่าเรียกเสียงอะไรเสียงเครื่องนะฮะผมพาไปดูนะฮะ เสียงเครื่องอะไรคันนี้นะฮะแน่นอนครับ LFA นะฮะ คือตรงนี้เนี่ยเน้นเสียงเครื่องดีๆทั้งนั้นมีอะไรบ้างมี LFA นะฮะ ตรงนี้ครับมีตัว Carrera GT นะฮะเรียกว่า คันอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ มีตัว Centenario มีอะไรนะฮะแต่ว่าตัวเก่าเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่บอกเลยว่า LFA เนี่ยคนมุงกันเยอะนะฮะเพราะรอเสียงคันนี้เน้นๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า ประกวดเสียงต้องอย่างนี้ โอ้โหเอาจบแล้วโหอะไรเนี่ย ประกวดอยู่แป๊บเดียวผมอุตส่าห์ มาเชียร์ มาแล้ว
What a magnificent symphony. Thank you very much.
บอกเลยว่าโคตรเพราะผมไม่ค่อยเคยได้ยิน LFA ลั่นๆอย่างนี้ แบบเน้นๆโอ้โหโคตรเพราะเลยที่สุดจริงนะสำหรับตัว Lexus LFA เดี๋ยวผมต้องพาไปดูนี่ดีกว่า Apollo IE โคตรตื่นเต้น เพราะว่าที่มางานเนี้ยอยากเห็น Apollo IE มากๆเดี๋ยวพาไปดู Apollo IE Intensa Emozione คันนี้โคตรที่สุดของโลก1ใน 10 คันโคตรตื่นเต้นแบบมีความสุขมาก ไปดูกันดีกว่านะฮะบอกเลยว่าของโหดฮะกับตัว Apollo IE นะฮะ ซึ่งเรียกว่าหายากมากนะฮะสำหรับคันนี้นี่นะครับ มาดูนะฮะ Apollo IE เป็นรถที่เรียกว่ามีความพิเศษมาก เพราะว่ามีผลิตเพียงแค่ 10 คันทั่วโลกนะฮะ แล้วก็1ใน 10 อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือเจ้าของชื่อ Beryl Skolnick นะฮะ ซึ่งเป็นคนcar collector ชื่อดังนะครับโหรถเขานี่แบบโคตรโคตรโหด แล้วก็มีออกในช่องใหญ่ๆ หลายช่องอยู่นะฮะ นี่ครับดูที่โหดนะฮะ ดูคาร์บอนไฟเบอร์ครับ เห็นเป็นแบบว่าเป็น expose หลายจุดมากๆเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะฮะ เครื่อง NA ครับ 6.3 ลิตร V12 นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 780 แรงม้านะฮะ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าเสียงต้องเพราะมากๆนะฮะ เพราะใช้เครื่องที่เป็น NA อย่างเงี้ยนะ V12 ใหญ่ๆอย่างนี้ หาไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะหลังจากนี้เนี่ยรถก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใช้ไฮบริดมอเตอร์ไฟฟ้าหรืออะไร แต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาใช้เครื่องที่เป็น NA ที่ต้องเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้ V12 อย่างนี้ ผมบอกเลยว่าผมโคตรชอบรถแบบนี้เลยนะฮะ ดูครับไฟหน้าอะไรต่างๆนี่ออกแบบแบบว่าคือล้ำโลก คือคนออกแบบเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบเดียวกับตัวDe Tomaso นะฮะ ซึ่งก็คือชื่อโจวินวองนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็โหคือผมโคตรตื่นเต้น พูดอะไรก็อาจจะติดขัดนิดๆหน่อยๆนะฮะ หรือติดขัดเยอะก็ขออภัยด้วยดูนะครับ เครื่องนะฮะอยู่เป็นเครื่องวางกลางด้านหลังครับ ดูภายในนะฮะเบาะนะครับ เบาะเป็นยังไง เหมือนไม่มีเบาะเลยฮะ เพราะว่าเขาเอาเบาะนะฮะติดไปกับตัวรถเลยนะฮะ ดูได้นะครับเบาะติดกับตัวรถเลยนะฮะ เป็นคาร์บอนเหมือนหุ้มด้วยคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนครับ การเปิดประตูนะครับ เปิดแบบตัว gull wing นะฮะ ดูภายในนะฮะ ดูพวงมาลัยครับโอ้โหพวงมาลัยนี่โคตรเท่เลยนะฮะ นะครับ ดู Apollo IE นะฮะ ย่อมาจาก Intensa Emozione นะฮะ หรือว่าแปลอีกเป็นไทยว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า intense emotion นะฮะ คือแบบเขาเรียกอะไร เป็นอารมณ์ที่แบบบีบคั้น อารมณ์ที่ตึงเครียดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถที่เรียกว่าโคตรตึงเครียด ดูการนั่งครับ แค่นั่งก็ยังบอกว่าไม่มีการปรับเบาะอะไรได้เลยนะฮะ เพราะว่าเบาะมันเอนไปกับตัวรถเลยนะฮะ คือแค่แบบติดไอ้ตัวเบาะแปะไปเลยนะฮะ ดูที่ข้างๆไอ้ตรงวางแขนเขาเป็นอย่างนั้นนะฮะโหข้างในนี้โคตรสวยครับสำหรับคันนี้นะฮะ ดูการทำสีของคันนี้นะครับ เป็นสีส้มนะฮะ ตัดด้วย expose carbon ฮะโหหล่อจริง แล้วดู wing ด้านหลังครับ เป็นแบบ fix ฮะโหเท่ๆเลยนะฮะโหหล่อจัด แล้วดูท่อครับ ท่ออย่างเงี้ยนะฮะ แม่งคงแบบว่าไม่มีรถคันไหนที่จะทำท่ออย่างเงี้ยได้ ที่แบบทำให้มันแบบโคตรแปลกแต่โคตรลงตัว คือสวยจัดๆเลยนะคันนี้คือผมยอมรับเลยว่าเป็นหนึ่งในรถที่สวยที่สุดในชีวิตที่ได้เห็นเลย นี่คือตัว Apollo IE นะฮะ Intensa Emozione นะฮะ1ใน 10 คันในโลกนะฮะ รถตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ บริษัทชื่อ Gumpert ชื่อ Gumpert นะฮะ รุ่น Apollo แต่ว่าทางนี้เขาซื้อต่อไปนะฮะ เลยเปลี่ยนเป็นชื่อตัว Apollo แล้วก็ตั้งชื่อ ตัวโมเดลว่า IE นะครับ เครื่องนะครับเราอาจจะมองไม่เห็นนะฮะแต่เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ คือเครื่องวางกลางด้านหลังนะครับ 6.3 ลิตร V12 NA นะฮะที่สามารถให้ทำ0ถึง100เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่ 2.8 วินาทีนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วอย่างเดียว มันคือเรื่องของเสียงเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่แบบว่าอะไรมันจะลงตัวได้ขนาดนี้คือแบบการออกแบบที่เรียกว่า มันเส้นสายที่แบบโคตรซับซ้อน คือมันก็มีการออกแบบที่แบบหลายแบบนะคือเส้นสายที่น้อยมากแต่ทำให้สวยได้กับการออกแบบเส้นสายที่ซับซ้อนโคตรๆแล้วออกมาให้แบบว่าสวยมากๆให้ได้ มันก็ยากทั้งคู่นะฮะโหดูไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นแค่ไฟกลมๆนะฮะแล้วก็มีไฟแบบ ไอ้ daytime running LED นะฮะตรงนี้ข้างหน้าครับ front splitter อันโคตรใหญ่เลยครับ แล้วก็ดูเกล็ดนะฮะตรงนี้ครับเป็น expose ทั้งคู่นะฮะแต่อันนึงก็เป็นแบบสีปกติของตัว carbon fiber นะฮะอีกอันเป็นสีออกแดงๆนะครับ วันนี้เราก็มากินอาหารกลางวันแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ มีแซนด์วิชมีอะไรพวกนี้ บรรยากาศก็ดีฮะ ก็อาหารมีให้เลือกตามสบายฮะ แล้วก็เครื่องดื่มก็ตามสบายเลยนะฮะ Are you hungry? How's it? Alright, let's eat. ดูฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ นี่คือตัว Aventador SVJ Roadster นะฮะ ซึ่งถามว่าพิเศษไหม พิเศษนะครับ ก็คือเป็นตัว SVJ แต่ว่าตัวเปิดประทุนก็ที่เมืองไทยก็มีแน่นอนนะฮะ เราก็น่าจะเคยได้เห็นในช่อง pb supercar แล้วนะฮะ นี่คือตัว GT3 นะฮะ ตัวใหม่คือตัว 992 แม็กแบบโคตรแปลกนะฮะ ยังมีตัว Ford GT อีกนะฮะ แต่ว่าวันนี้คือที่ผมตื่นเต้นที่สุด ก็ต้องบอกว่าเป็นตัว Apollo IE นะฮะ ที่มี 3 ท่อด้านหลังโหโคตรเท่เลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะ มีตัว Chiron SS นะฮะ หรือว่า Chiron Super Sport นะฮะ สิ่งที่แตกต่างจากตัว ปกตินะฮะ คือนี่ครับคือช่องตรงนี้นะฮะ ที่เราจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างนะฮะ นอกจากนี้นะครับ คือความยาวของรถคันนี้นะฮะ ที่เรียกว่ามีความยาวแบบมากกว่าตัวปกตินะฮะ คือ ปกติก่อนนะไอตัว Chiron ตัวหนึ่งเนี่ยความยาวจะไม่ยาวเท่าตัวนี้นะฮะ นี่คือทำให้มีtop speed ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ aerodynamic อะไรต่างๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ คือ 4 ท่อด้านหลังครับ ที่มีความแตกต่างกับตัว Chiron ตัวปกตินะฮะ แล้วก็เป็นexposed carbon นะฮะ ด้านตรงที่เป็น มันมีคันนี้เป็น two-tone นะฮะ คือเป็น 2 สี ก็คือเป็นสีออกเงินเงินนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ เอ๊ะ ผมดูออกเป็นสีน้ำเงิน ต้องถอดแว่นออกฮะ เป็นสีน้ำเงิน คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเป็น expose carbon หมดเลยนะฮะ แล้วก็wing อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถยกขึ้นมาได้นะฮะ นี่นะฮะ ที่เห็นชัดๆอีกอย่างนะฮะของ Chiron ก็คือเขาจะเขียนชื่อรุ่นนะฮะ อยู่ตรงฝาตรงนี้นะครับ เขียนว่า Chiron Super Sport นะฮะ ซึ่งแตกต่างกับตัวอื่นนะฮะ คันนี้ผมชอบเพราะว่าเป็น expose carbon อย่างนี้ แล้วก็เป็นสีที่ไม่น่าเกลียดเหมือนสีเขียวคันที่เปิดตัวนะฮะ มาดูด้านนี้นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าที่สุดนะครับของสาย V10 แล้วนะฮะ นี่คือ Lexus LFA นะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาพุ่งไปโหดๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับสีดูฮะสีเขียว ผมต้องเอาแว่นออกนะเพราะแว่นผมกรองแสงนะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ LFA ตัวปกตินะฮะ ไม่ใช่แพ็กเกจพิเศษ แต่ว่าราคาก็โหดนะครับดูด้านหลังของ LFA นิดนึงนะฮะ บอกเลยว่าเป็นรถที่มีหน้าตาที่โดดเด่นสวยด้วยนะฮะผมว่าท่อนะครับเป็นท่อ3 3ตัวท่อ 3 ท่อนะฮะ แล้วก็ข้างในนะครับโหออกข้างในคันนี้สีสวยอะสีครีมนะฮะสีขาวๆอะโหสวยมากเลย รักษาความสะอาดความใหม่ได้เหมือนกับออกเมื่อ 10 ปีที่แล้วอ่ะ 10 ปีแล้วนะฮะยังสวยเอี่ยมเลย แล้วดูสีครับ สีโคตรเนียบครับวิธีการเปิดนะฮะกดปุ่มเปิดนะฮะประตูเปิดปกติเลยนะฮะดูอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรความพิเศษมากนะฮะแต่ว่าเป็นรถที่เสียงโคตรดี เป็นรถญี่ปุ่นที่หายากมากผลิตอยู่ 500 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ 500 คันอะประมาณ 500 คันนะฮะแล้วก็อาจจะบวกๆนิดหน่อย แต่ว่าที่สำคัญนะฮะราคาปัจจุบันเนี่ยโคตรพุ่งครับ เกือบล้านดอลแล้วนะฮะที่อเมริกาครับ หรือประมาณล้านดอลแล้วอ่ะก็คือถ้าเทียบเป็น rate เมืองไทยอ่ะคือโดยที่ไม่รวมภาษีอ่ะคือ 30ประมาณ34 ล้านนะแล้วถ้ารวมภาษี คือถ้าเทียบ rate เหมือนกันเนี่ยประมาณเป็นร้อยอ่ะคันนี้โหโคตรโหดเลย ฝั่งนี้นะครับกับ McLaren Senna โหสีแดงหล่อๆเลยนะฮะ รถคันนี้นี่บอกเลยว่าลง track นี่เน้นๆนะฮะ มาพร้อมกับแรงม้าเกือบๆ800 นะโอ้โหแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นตัว 812 Novitec Elago นะฮะซึ่งมีเพียงแค่ 18 คันทั่วโลกนะฮะจากที่บริษัทบอกมาบอกเลยนะฮะว่าคันนี้ต้องออกมาจากโรงงานเท่านั้นนะฮะในส่วนของคันต่อไปนะครับเป็นตัว pagani huayra BC Roadster นะฮะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ตัวเป็นตัวล่าสุดของทาง Huayra นะฮะถ้าไม่นับตัวลง track อย่าง Huayra R นะฮะแล้วก็เจ้าของนะครับเป็นคนดังนะครับเป็นมหาเศรษฐีผู้หญิงด้วยนะครับโอ้โหนอนนะครับมาถึงตัวนี้ไม่ถ่ายไม่ได้นะครับกับตัว Koenigsegg Regera โอ้โหคันนี้ ผมดูก่อนสีน้ำเงินนะฮะโอ้โหสวยมากเหลือเกินนะฮะคันนี้นะครับเป็นตัว Exposed Carbon ทั้งคันเลยนะฮะโอ้โหหนึ่งใน 80 คันในโลกอยู่ข้างหน้าผมแล้วนะฮะตัว Regera นะครับก็คือสามารถทำคือเป็นเครื่อง 5.0 ลิตร Twin Turbo Charge ของทาง Koenigsegg อยู่แล้ว เครื่อง V8 นะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 3 ตัวครับให้แรงม้าสูงสุดที่ 1,500 แรงม้านะครับและสามารถทำสถิติโลก 0 ถึง 400 ถึง 0 เนี่ยได้ในเวลาเพียงแค่ 31.49 วินาทีโคตรเร็ว โคตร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 เร็วเลยนะฮะ อันนี้ลิฟต์ขึ้นมานะฮะทำให้สูงขนาดไม่งั้นเดี๋ยวหน้าชนพื้น เวลาจะชาร์จนะฮะ ตรงด้านล่างเนี่ย ไม่ใช่ที่ชาร์จนะครับ คือต้องเปิดจากทะเบียนนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ เป็น plug-in ได้นะฮะ โอ้โห แต่แบบดูลายของ คือสิ่งที่สำคัญของ Koenigsegg มากๆฮะ คือลายของเขาเนี่ย มันจะโคตรแบบละเอียดยิบเลย สวยมากๆเลย แล้วก็ลายแบบ ทุกจุดเลยนะฮะ ดูสีนี่ครับ มันจะเป็นลายที่แบบต่อเนื่องกันหมดเลย ด้านบนฮะ ตอนนี้เป็นใสๆเลยนะครับ เป็นกระจกนะฮะ คือ สามารถเปิดหลังคาได้ Koenigsegg เรียกว่า ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทุกรุ่นเลยหรือเปล่า แล้วเป็นแบบรุ่นใหม่ๆละทุกรุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่สามารถเปิดหลังคาได้หมดเลยนะฮะ คือรถเหมือนดูเปิดหลังคาไม่ได้ หลังคาแข็งแต่สามารถถอดมาได้นะฮะแล้ววางข้างหน้านะครับ เอกลักษณ์เนี่ยถ้ามองจากด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าห้องโดยสารเนี่ย คือแบบมุมตรงเนี้ยมันคล้ายรูปไข่นะ <laughs> ซึ่งก็เป็นการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยแหละ บางคนก็เรียก Koenigsegg ว่า egg เพราะว่าลงท้ายด้วย EGG นะเฮ้ยอันนี้ผมว่าแปลกดี คือสัญลักษณ์แบบ Koenigsegg อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ทุกจุดนะฮะ attention to detail นะครับนี่ฮะมีรูปสัญลักษณ์ Koenigsegg ด้วย แล้วก็เป็นคาร์บอนนะฮะ expose carbon หล่อๆนะครับกับ 488 Pista โอ้โห นี่ฮะ ทุ้มๆกับตัว Aventador Roadster นะฮะ โอ้โห Aventador S Roadster ทุ้มมาแต่ไกลนะฮะ พร้อมกับ 812 Superfast โอ้โห Ghost หล่อๆเลยนะฮะ มา spot เพิ่มเติมนิดนึงอันนี้ขากลับแล้ว โอ้ ร้อนนะครับ อากาศที่นี่ยังดีที่ ทาครีมกันแดดหน่อยไม่งั้นมะเร็งกิน มีทาก้าครับ โอ้โห STO ไม่ใช่คันเดียวครับสองคัน โอ้โห Pista อย่างหล่อครับ อยู่ข้างหน้าเลยนะฮะ ซัดๆครับ โอ้โห
ว่าการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของคุณในตอนที่
แมคคลาเรนนะฮะ ไอ้ Google มาพูดเลยตอนนี้ในหูยแม็ก จัดหนักๆเหมือนกันนะฮะ